ความเชื่อเหนือวิญญาณ ตอน ว่าหลวงปู่สวงเป็นพระผีบ้า แต่ท้ายสุดต้องมาติดตามรับใช้หลวงปู่สวง ลูกศิษย์ที่คอยตามรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่สวงนั้น มีอยู่ด้วยกันหลายท่าน ในคลิปนี้เป็นอีกท่านหนึ่ง ที่จะมาเล่าเรื่องราวที่น่าประทับใจของหลวงปู่สวง ให้พวกเราได้รับรู้ในบางเรื่องราวบางแง่บางมุมที่เรายังไม่รู้ คุณสำรองสุวรรณวงศ์ หรือที่ผมเรียกท่านว่าลุงรอง แต่หลวงปู่ชอบเรียกว่าตาเตียบ เป็นคนบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ ลุงรองเป็นลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งที่มีความศรัทธาและได้อยู่รับใช้ใกล้ชิดกับหลวงปู่สวงมานานหลายปี ทั้งๆที่ในตอนแรกนั้น ลุงรองไม่เคยสนใจเลื่อมใส หรือว่าศรัทธาในตัวของหลวงปู่สวงเลยแม้แต่น้อย แถมในใจ ยังรู้สึกดูหมิ่นดูแคลนอีกด้วย เฉพาะเมื่อตอนที่เห็นคนกราบไหว้หลวงปู่สวง ยังนึกในใจว่า ไปกราบทำไม คนผีบ้าแบบนี้ จวบจนกระทั่งวันหนึ่งที่หลวงปู่สวงได้สร้างปาฏิหาริย์ให้ลุงรองได้พบกับอภินิหาร และต้องลบคำสบประมาท และหันมาก้มกราบหลวงปู่อย่างถวายชีวิต จากความอัศจรรย์ที่ได้เห็นกับตา จึงทำให้ลุงรองบังเกิดความเลื่อมใสและศรัทธาขึ้นมา จนยอมละทิ้งทุกอย่าง และได้ติดตามรับใช้หลวงปู่สวงตลอดมา ในช่วงที่ผมไปทำการถ่ายทำในครั้งแรก ก็จะมีลุงรองนี่แหละครับ ที่จะรับอาสาพาผมไปยังสถานที่ต่างๆและก็ที่จะขาดไม่ได้ก็คือ ลุงรอง จะไปขอขมาหลวงปู่สวงที่บ้านของลุงกันหา บอกกล่าวหลวงปู่สวงที่พวกกระผมเดินทางมาถ่ายทำ ขอให้ลุล่วงไปโดยที่ไม่มีอุปสรรคอันใดเกิดขึ้น
เอาเว้ย เออประคม นี่คนเจ้าเนี่ยมันก็กี่โม กี่โม กี่ส้มทอดรูปลูกเอาพอง นี่คือเอาจากเธอนี่เด้อ
ลุงรองได้พาผมไปยังสถานที่ต่างๆที่ลุงรองเคยอยู่รับใช้หลวงปู่ ผมยังจำคำพูดของลุงรองได้ที่เล่าให้ผมฟังว่า ตอนที่หลวงปู่สวงอยู่ที่กระท่อมในนา ผมมักจะเห็นหลวงปู่เดินไปเดินมาอยู่เป็นประจำ แต่เชื่อไหมว่า ผมไม่เคยยกมือไหว้หลวงปู่สวงเลย วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งผมแต่งงาน แล้วก็มาทำนาอยู่แถวนี้ ผมจำได้ว่าในวันนั้น เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะทำนาเสร็จ ผมกำลังดำนาอยู่กับภรรยา และลูกสาวคนเล็ก ระหว่างที่ผมกำลังดำนา สายตาของผมก็เหลือบไปเห็นหลวงปู่สวงกำลังเดินอยู่ ในตอนนั้นผมบอกตรงๆ ผมยังไม่ได้นับถือหลวงปู่เลย จำได้ว่าในตอนนั้น เห็นท่านเดินถือไม้เรียวมาอันหนึ่ง แล้วก็มีตาดาเดินตามหลังมาไม่ห่าง เป็นไปตามปกติที่คนแถวนี้ มักจะเห็นหลวงปู่สวงเดินไปเดินมา แต่ที่แน่ๆ ท่านไม่ค่อยจะอยู่เป็นประจำ ไปไปมามาของท่านตามเรื่อง แต่ว่าในตอนนั้น ผมยังไม่นับถือท่านนะ มีแต่พวกคนเฒ่าคนแก่ที่นับถือ ส่วนตัวผมนั้น แม้แต่จะยกมือไหว้ก็ยังไม่ทำเลย เมื่อคิดถึงตอนนั้นแล้ว ผมยังจำได้ว่าผมบอกกับตัวเองว่า ใครจะนับถือก็นับถือไป ผมไม่ว่า แต่ส่วนตัวของผมแล้ว ผมไม่นับถือพระผีบ้าแบบนี้แน่นอน ผมก็คิดตำหนิหลวงปู่ในใจ สักพักหนึ่ง ผมเห็นหลวงปู่เดินมา ตอนนั้นฝนฟ้าไม่มีทีท่าว่าจะตก ท้องฟ้าก็ดูปลอดโปร่ง ผมเห็นหลวงปู่เดินมา ยังไม่ถึงที่ผมดำนาอยู่เลย ฝนเกิดตกลงมาอย่างหนัก ผมภรรยาและลูกสาว ก็รีบวิ่งเข้าไปหลบฝนในกระท่อม แล้วในเวลาไล่เลี่ยกัน ขณะที่ฝนตกชนิดที่เรียกว่าลืมหูลืมตาไม่ขึ้น แล้วสักพักหนึ่ง ผมก็เห็นหลวงปู่สวงเดินนำหน้าตาดา เดินเข้ามาที่กระท่อม ที่ผมและภรรยาและลูกสาวเข้ามาหลบในกระท่อมก่อนหน้านี้แล้ว ในใจของผม ผมไม่คิดเลยว่าหลวงปู่สวงจะมาหลบฝนที่กระท่อมเดียวกับผม เพราะว่าจากจุดที่ผมเห็นหลวงปู่นั้น หลวงปู่น่าจะหลบที่เพิงที่อยู่ใกล้ๆกับหลวงปู่สวงมากกว่า ผมไม่คิดเลยว่าหลวงปู่จะแวะเข้ามาหลบฝน ในกระท่อมที่ผมมาหลบนี้ แต่เชื่อไหมครับ สิ่งที่ผมเห็น ทำให้ผมต้องแปลกใจมาก ผมขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีก มันเป็นไปได้อย่างไร ฝนที่ตกหนักขนาดนี้ แล้วหลวงปู่สวงเดินเข้ามา โดยที่เนื้อตัวหลวงปู่ไม่เปียกเลย แม้กระทั่งเสื้อผ้าหลวงปู่ ผมต้องขออนุญาตเรียกว่าเสื้อผ้า เพราะว่าตอนนั้น ชุดครองของหลวงปู่ จะว่าพระก็ไม่ใช่ ฤาษีก็ไม่เชิง เชื่อไหมครับ ทั้งตัวของหลวงปู่ไม่เปียกเลยสักนิดเดียว ซึ่งมันแตกต่างกับตาดาอย่างฟ้ากับเหว ที่เปียกโชก ยืนตัวสั่นเพราะจากความหนาว จนต้องมานั่งผิงไฟอยู่ในกระท่อมพร้อมกับพวกผม เหมือนปู่ทำให้ผมเห็น สักพักเดียวที่ปู่มาหลบฝน ฝนก็หยุดตก พอฝนหยุดตก ผมก็เดินออกไปดำนาของผมต่อ หลวงปู่ทำให้ผมเห็นแค่นั้น ที่อยากจะให้ผมเชื่อ และมันก็คงจะไม่หนำใจหลวงปู่เป็นแน่แท้ ปรากฏว่าหลวงปู่สวง ได้เดินตามผมลงมาที่นาด้วย แล้วก็หยิบต้นข้าวมาช่วยผมดำนา ผมเริ่มคิดในใจว่า หลวงปู่จะมาไม้ไหนกับผมกันแน่ ในใจของผมตอนนั้น ก็เริ่มจะเอียนเอ็นแล้ว ปรากฏว่า พอหลวงปู่สวงดำไปได้สักประมาณยี่สิบกล้า หลวงปู่ก็ลื่นล้มไปกับขี้เลน เหมือนกับว่าทำให้ผมน่ะเลิกคิดว้าวุ่น แล้วขำในใจ แต่หลวงปู่ก็ยังไม่หยุดนะ ท่านดำต่อไปอย่างคล่องแคล่วจนเสร็จ พอดำนาเสร็จ ภรรยาผมก็นิมนต์หลวงปู่ให้ฉันข้าว แต่หลวงปู่ไม่ยอมฉัน ก่อนกลับ หลวงปู่ได้เอามือล้วงลงไปในย่าม หยิบเงินออกมา แล้วยื่นเงินจำนวนนั้นส่งมาให้กับผม ทำไมลุงรองถึงได้โชคดีแบบนี้ ทั้งๆที่ผ่านมา ลุงรองไม่เคยนับถือ แล้วแถมยังเรียกหลวงปู่ว่าเป็นพระผีบ้า หลวงปู่สวงผู้ล่วงรู้อนาคต หลวงปู่จะยังคงอยู่ในใจของผมเสมอ ในคลิปหน้า เราจะมาฟังลุงรอง เล่าถึงเหตุการณ์ต่อไป หลังจากที่หลวงปู่ส่งเงินให้กับลุงรองแล้ว จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อไปบ้าง อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ